สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้า Chocolate Plus นะฮะ ไป control MIDI เป็น MIDI Controller นะครับ ไป control ตัว Plug-in ในคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นพวก Nueral DSP เดี๋ยววันนี้ลอง Nueral DSP ก่อน เนื่องจากแต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันเนาะ Nueral DSP มันมี MIDI Control ได้นะฮะ ก็มี ที เอช ยู Control ได้ แล้วก็ตัวอื่นๆมัน Ambox อะไรเงี้ย Ambox มีนะฮะ แล้วก็มีตัวอื่นๆที่ที่เขาทำเพื่อ support MIDI อะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยววันนี้ผมว่า Nueral DSP จะได้รับความนิยมกว่า เดี๋ยวเรามาลอง control กันนะฮะไปะ อ่ะวิธีการนะฮะที่เราจะ control โดยใช้ตัว Chocolate Plus อันนี้เป็น Chocolate Plus นะฮะ ก็คือเดี๋ยวจะต่อ ยู เอส บี C เข้าคอมพิวเตอร์ไปนี่นะ ยู เอส บี C เข้าคอมพิวเตอร์ ส่วนตัวที่เราจะใช้เซตค่าก็จะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะ เพราะว่าเปิดในตัวโปรแกรม CubeSus ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะฮะ มันจะชนกันนะฮะ เพราะว่าตัวนั้นก็จะ เอ่อเปิดเปิด host ของตัวนี้ไปด้วยอะว่างั้นเถอะมันก็เลยจะชนกัน อันนี้เราจะเลือกใช้ ตัวซ้ายนี้ที่เป็น บลูทูธนะฮะ ก็คือมาเชื่อมต่อกับพวกสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอะไรประมาณนั้นได้นะฮะ ก็เปิดบลูทูธเข้าได้เลยแล้วก็เข้า CubeSus ของเขาได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอด้วยนะฮะ วิธีการต่อก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ประมาณนั้น โอเค มาต้องเจอสามอย่างเลยสามจอนะวันนี้ จอนี้จอนี้แล้วก็หน้าเราด้วยอ่ะก่อนอื่นเราเข้าแอปพลิเคชันก่อนได้เลยนะฮะเพื่อเชื่อมต่อกับตัว อ้าวไม่ต้องโชว์ละเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่หน้าจออยู่แล้ว อ่ะเปิดบลูทูธนะฮะ นี่เปิดบลูทูธนะให้เชื่อมต่อ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะพอเจอแล้ว เราก็เข้าไปในตัวของ โปรแกรมได้เลย นะฮะ ติดหรือยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนะ ซุส โอเคเมื่อกี้มันแดงอยู่ อ่ะผมจะเข้าหน้านี้รอนะฮะ Nueral DSP โอเค แล้วก็ขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่ นะได้แล้ว เราจะใช้ตัว แอปที่ตัวโหมดนะตัวโหมดนะ Advanced Custom Mode หนึ่งนะฮะก็ตัวนี้เราเปิดเข้าไป ใน Nueral DSP เราเลือกได้เลยว่าเราจะ เบื้องต้นมันก็เป็นแบบนั้นหรือว่าจะสามารถที่จะเปลี่ยนข้ามที่เป็น preset ได้หมดนะนะ อันนี้เดี๋ยวเป็นไอเดีย เดี๋ยวก็ใครก็จะไปแก้เอาเองก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเป็นไอเดียว่าเอามาเปิดปิดก้อนอะไรประมาณนี้เนาะใน ในตัวที่เราจะใช้งานอ่ะ เปิดเข้ามาตรง setting ก่อน เลือกให้ตัว Foot Control Plus มันขึ้นมานะ ก็ติ๊กถูกไปนะ ตรง MIDI Input Device นะฮะ แล้วก็เลือก Sound Card ของเราที่เราใช้งานอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ มันจะมีเสียง อ่ะ ตอนนี้ผมทำ control เอาไว้ชุดหนึ่งอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแก้ใหม่ทั้งหมดได้นะฮะ ไม่มีปัญหา ก็คือเราต้องสร้างตัว MIDI นะฮะ MIDI ที่เป็น Data นะ พารามิเตอร์ของเขานั่นแหละ เอาไว้นะฮะ ว่าเราจะ ตั้งตั้งชื่อเออไม่ใช่ เราจะเอาไปเปลี่ยนอะไรว่างั้นเถอะไปเปลี่ยนอะไร ตัวที่เราเลือกเราจะเป็นแบบ toggle ก็คือเป็นเพราะนี่มันเป็น foot switch อยู่แล้วนะ foot switch ก็คือ toggle เนาะเนี่ย toggle foot switch นะ เราก็จะตั้งที่ A B C อะไรก็ได้ ตอนนี้มันยังไม่ได้กำหนดว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ เพราะว่าเราจะมากำหนดในแอปพลิเคชันอีกทีนะ อ่ะ อันแรก ก็จริงๆแล้ว แก้ออกมาได้นะเอาลบให้หมดเลยก็ได้อ่ะจะได้เห็นภาพ ลบให้หมดเลย อันนี้ก็เป็น MIDI mapping เนาะที่เราจะสร้างเราไม่ต้องมาเรียนอะไรนะ ก็คือเราเข้าไปที่ ตัว Advanced Custom Mode นะฮะ แล้วกดไปที่ Foot Switch A นะฮะ Foot Switch A เรามีอะไรอยู่บ้าง อย่างนี้ ก็เราจะต้องตั้งตัว พารามิเตอร์หรือ ตัวกำหนด ค่าของมันอ่ะให้เป็นแบบ ซี ซี ให้มันตรงกันแค่นั้นเอง ซี ซี ให้มันตรงกับตัวนู้น แล้วก็ ตัวในตัวของ ตัว plug-in เราต้องตั้ง ว่าเราจะเอาไปกำหนดอะไรนั่นเองเนาะอ่ะตัวนี้ถ้าบอกว่าผมตั้งอันแรกแล้ว เดี๋ยวผมจะลบออกใหม่เลย ลบอ่ะลบไป A ทั้ง B อันนี้อ่ะเราเลือก A มานะ Foot Switch A โอเค Foot Switch A ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งคู่นะฮะเราก็จะ มาเปิดปิดก่อนได้ที่เราต้องการนะตอนนี้บอกว่าแอมมันทำงานอยู่ เราอยากจะเอามันไปเปลี่ยนแอมก็ได้นะเปลี่ยนแอมแต่มันจะเปลี่ยนเอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะเปลี่ยนเป็นสามได้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ทำคร่าวๆเดี๋ยวใครไปลองทำเอาเองแล้วกันเนาะคร่าวๆก็คือเราสามารถที่จะเลือกตรงนี้บวกเข้าไปนะอันนี้เราไปดูที่คอมก่อนบวกเข้าไปแล้วก็เราต้องการที่มันเป็น toggle อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้มันมันต้องกด กดเหมือนเราใช้ foot switch ธรรมดาทั่วไปแล้วก็เลือกเป็น toggle นั่นเองนะฮะ ส่วนพารามิเตอร์ที่เราจะใช้งานก็คือเราจะเลือกเอาไปทำอะไรประมาณนั้น มันก็มีรายรายการอยู่ให้ให้เราเห็นเห็นไหมเยอะแยะมากมายเลย ก็คือก็ไปควบคุมพวก cab เปลี่ยน cab ทำ อี คิว พวกอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะ ที่มีให้เลือกมี octave มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่อันนี้สำหรับ toggle นะฮะแล้วก็มีพวกตัวอื่นที่เราจะเป็น ซี ซี preset ได้นะฮะแล้ว ซี ซี preset ก็คือข้าม preset ไปเลยนะเขาจะมี preset ให้เราเห็นไหมแบบนี้เต็มไปหมด เราสามารถที่จะ เอาตัว A เนี่ยก็คือ Channel A เปลี่ยน preset ไปเรื่อยๆ ได้นะฮะก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เลือกเอาตัวนี้เป็นของคนนี้คนนั้นคนนู้นได้ก็คือข้าม preset นั่นเองนะฮะตัวอื่นๆก็เหมือนกันฮะคล้ายๆกัน แต่ว่าก็ลองดูนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้เฉพาะ ซี ซี นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็นโปรแกรม Change พวกมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อในรูปแบบของพารามิเตอร์ไม่เหมือนกันนะ เราจะใช้เป็น ซี ซี toggle นะฮะประมาณนั้นดังนั้นเราก็เลือกว่าเราจะเอาไว้ปิดเปิดปิดอะไร อันแรกผมจะ อ่ะ A ผมอยากเอาไว้เปิดปิดแอมก็ได้สลับแอมอ่ะสลับแอมตัวนี้มันมีแอม clean กับ แอม เสียงแตกเนาะอ่าประมาณนั้น ก็เดี๋ยวลองสลับดูนะ Channel ก็คือเราจะใช้ Channel หนึ่งนี่แหละ แล้วก็ตัว ซี ซี เริ่มจากศูนย์ได้เลยนะประมาณนี้ อันนี้คืออันแรกเนาะ จากนั้นเราเข้ามาที่แท็บเล็ต แท็บเล็ตก็จะ แอปพลิเคชันเนาะ บวกเข้าไปนะฮะบวกเข้าไปตอนนี้เราใช้ ซี ซี อยู่นะ ซี ซี ก็เราก็ต้องเลือก ซี ซี เหมือนกัน เลือกไปที่ ซี ซี Data ตอนนี้ก็คือเป็น ศูนย์นะอ่า Channel คือ หนึ่ง เป็น ศูนย์ เราจะกำหนด Data สอง คือให้มันเอ่อ Data นี่คือกำหนดการทำงานของมันว่า มันจะทำงาน ศูนย์ ปกติแล้วมันจะมี MIDI จะมี ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่าประมาณนั้นก็คือนับ ศูนย์ ด้วยนะ มันก็เป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ามันมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว เราก็ต้องเลือกให้มันสุดไปเลยประมาณนั้น มันจะได้รู้ว่าเอ้ยเราสั่งงานมันตรงนี้ทั้งหมดนะ ที่มันจะทำงานก็คือทำงานใน ซี ซี ของ Channel หนึ่งเนี่ย Data ศูนย์เนี่ยสุดไปเลยอ่าประมาณนั้นเซฟไว้ อ่าหนึ่งตัวเช่นกัน Channel B อ้าว Channel A ผมทำ Channel A ไปแล้วไม่เป็นไร เหมือนกันทำเหมือนกันนะฮะทั้งคู่ ไปที่ ซี ซี แล้วก็เลือก Data ศูนย์ ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน อ่า ตอนนี้เราเอาไว้คุมแอมใช่ไหมอ่านะ ปิดไปอ่าเรากดเปิดปิดแอมด้วยตัว A เห็นไหม แอมย้ายไปย้ายมาแล้วนะอ่ะดูที่นี่ดีกว่า นี่ อ่าจะเปลี่ยนแอมแบบนี้แอม อ่า อ่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมี ตัว Distort Overdrive เปิดอยู่ด้วยอ่า อ่าจะเป็น clean อ่าประมาณนี้อ่าเขาผมจะเอาไว้เปิด ตัว A เอาไว้เปิด อ่าเปลี่ยนแอมอ่าเปลี่ยนแอมแล้วอยากให้มันเปลี่ยนตัวอื่นด้วยเช่นเราบอกว่าไอ้เราติด reverb เราอยากให้มันมี reverb อยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ อ่าก็คือเปิดเปิดปิดก็จะมี reverb อยู่ตลอดเวลาได้จริงแล้วก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะมันไม่มีผลอะไรเราเปิดทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ที่เราใช้หลักๆจริงๆก็อาจจะมีพวก delay เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะตัวนี้ เป็น guideline แล้วกันคร่าวๆตัวนี้ A เป็นเปลี่ยนแอมแล้วนะอ่าเปลี่ยนแอมไปมา เปลี่ยนหัวแอมแล้วก็เปลี่ยนทั้งแอมทั้งตู้เลยนะฮะตอนนี้ อ่า ก็ลองลองดูรายละเอียดเอาแล้วกัน อ่ามันเปลี่ยนแอมอยู่เปลี่ยนแอมอย่างเดียวเดี๋ยวจับคู่ไป อ๋อถ้าเป็นถ้าเราจับคู่กันมันจะไปทั้งคู่นะฮะเปลี่ยนทั้งอ่า cab ละ ทั้ง cab ทั้งทั้งหัวประมาณนั้นแต่ถ้าบอกเรากดแยกกัน เราสามารถเลือก cab เองได้อ้าวเลือก cab เอาไว้ตรงนี้ อ่าแบบนี้เราก็เลือกเอาไว้เล่นก็ได้นะ โอเคผมเลือกไว้แบบนี้นะฮะพอเลือกไว้แบบนี้เสร็จปั๊บเราอยากจะมา control อย่างอื่นต่อนะฮะที่เป็น เสียงแตกอ่ะเราก็เข้าไปที่ mapping เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะต้องสร้างจากตรงนี้ก่อนเราจะได้รู้ว่าเราจะมาทำอะไรต่อในตัว แอปพลิเคชันนะฮะเราก็เช่นกันสร้าง toggle ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะตัวนี้เราจะเปลี่ยน cab ไหมก็เปลี่ยนได้เห็นไหม หรือจะเปลี่ยนไปด้วยกันก็ได้ในชุดเดียวกันมันก็จะเปลี่ยน cab ไปด้วยในนี้ผมจะไม่เปลี่ยน cab ผมจะเลือก cab ไว้ตัวเดียวนะประมาณนั้นไม่งั้นเสียงมันจะโดดไปโดดมาเนาะ จากนั้นเราก็ตัวนี้จะให้เป็น overdrive นะฮะเนี่ยก็เลือก overdrive active นะ โอ ดี active นะฮะจากนั้นก็ เปลี่ยน channel นะฮะผมจะเอาไว้ channel สองนะฮะ channel สอง ซี ซี ศูนย์แบบนี้ได้นะฮะจากนั้น เรากลับไปเราจะเข้าไปที่ foot switch B นะฮะก็คือจะให้ตัวตัว B เป็นตัว เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้นี่แทนนะฮะ เอ่อ เปลี่ยน overdrive <laughs> ลืมตัวนี้เป็น B แล้วนะ channel B ก็เช่นการบวกเข้าไปตอนนี้เราเซตมาแล้วเป็น โอ ดี นะฮะ เลือก กดเข้าไป ซี ซี เป็น Channel สอง นะตรงนี้เปลี่ยนเลขสองนะฮะเลขสองเสร็จปั๊บมันเป็น ซี ซี ศูนย์ เขาเขียน ซี ซี ศูนย์ เหมือนเดิมแล้วก็ สุดด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะเซฟนะฮะเหมือนกัน B กับ A บวกไปเหมือนกัน ซี ซี เป็น Channel สอง อย่าลืมตัวนี้เป็น Channel สอง แล้วก็ ศูนย์กับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน อ่าตัวนี้ Channel B เราจะเปิดปิด Overdrive นะฮะนี่เดี๋ยวไปหน้า Overdrive ก่อน อ่าเห็นไหมเปิดปิด Overdrive แล้ว อ่า โอ ดี เปิดปิด อันนี้ถ้าบอกเราเล่นเสียง clean อยู่แล้วเปิด Overdrive เห็นไหม มันก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะเราเปลี่ยน amp amp นี่เป็นแตกอยู่แล้วอยากโซโล่มากขึ้น อ่า แตกมากขึ้นได้ อ่าประมาณนี้เนาะอ่าลองเปลี่ยน แอมหนึ่ง ให้เป็น clean แล้วก็ปิด overdrive ก่อน อ่า อ่าจากนั้นผมจะเปิด overdrive นะเนี่ยเปิด overdrive เข้าไป เอามือไปโดน อ่าประมาณนี้ถ้าบอกว่าเราตัวนี้เปิด overdrive แล้วเปิดปิด overdrive อ่ะเป็น clean อันนี้ B นะ เปิดปิด overdrive แล้วเรา พอละอ่ามันมีอะไรที่อยากจะเปิดคู่กันอีกก็แล้วแต่เราสามารถที่จะจับคู่มันเพิ่มขึ้นไปได้นะฮะก็คือตัวนี้ก็เลือก toggle ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน ให้เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละอ่าเป็นของ Channel อะไรเราอยากจะเปิดให้มันเปิดพร้อมกันนะว่างั้นเถอะอยากจะใช้อะไรพร้อมกัน บ้าง มีอะไรอ่ะ phaser ก็ไป Channel เดียวกัน ซี ซี ศูนย์ เหมือนกันประมาณนี้นะ เราก็เพิ่มเข้าไปใน footswitch B นั่นเองนะเหมือนกัน แล้วก็เลือก ซี ซี สอง แล้วก็ตัวนี้ศูนย์เหมือนกันศูนย์ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด save ทั้งคู่นะฮะบวกไป มันก็จะ ไปด้วยกันนะฮะ สอง Data ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่านี่เรียบร้อยตัว B ก็ ตอนนี้ถ้าบอกว่า จะเปิด อ้าวมันซ้ำไม่ได้นะ มันซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้ มันจะไม่ยอมทำงานอ่าโอเคมันไปซ้ำกันผมว่าต้องเลือกเป็นอ่า เอาใหม่เอาใหม่อ่าต้องเลือกตัวนี้เป็นหนึ่ง อ่าเป็น ซี ซี หนึ่งนะ สองตัวนี้เป็น Data หนึ่ง Save Data หนึ่ง อ่า เป็นเอ่อ phaser มั้งใช่ไหมอ่า อ่ามันจะขอพร้อมกัน นะ เราเปิด overdrive พร้อมกับ phaser เราก็เซตค่าไว้หรือว่าเราจะมาตั้งพารามิเตอร์เองนะ อ่าปิดไปมันก็จะไปพร้อมกันอันนี้เสียงแตก อ่าประมาณนี้เราสามารถที่จะจับคู่มันไปด้วยได้กัน อ่าโอเค นี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามัน ดูรบกวนกันเกินไป เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวอื่นก็ได้ถ้าเราอยากจะใช้ตัวที่คู่กันเนาะ มีอะไรอีก Equalizer อะไรก็ได้เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะ เอาตัวนี้เปลี่ยนเป็น delay ก็แล้วกันนะฮะ delay delay active อ่าเป็นต้องเปลี่ยน channel นะ เป็นสาม แล้วก็ ซี ซี ศูนย์ ก็ได้เพราะมันเป็นคนละ channel กันแล้วนะฮะตัวนี้ผมจะลบออก นะทิ้งไว้นี่ก่อนก็ได้ อ่าพอมันไม่มีแล้วอ่าผมจะใช้ foot switch C นะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ลบก่อนทั้งคู่โอเค มา บวกเข้ามาใหม่เป็นตัวนี้เป็น delay เนาะสำหรับสวิตช์สาม ซี ซี อ่า channel ที่สาม channel ที่สาม ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าเอา หนึ่ง สอง เจ็ด save อ่า B ก็เช่นกัน เข้าไป ซี ซี channel ที่สาม ศูนย์ถึงหนึ่ง สอง เจ็ด โอเค save อ่าตัวนี้ก็คือ ตัว สวิตช์ ผู้สวิตช์ตัว C จะไป control delay แล้วนะฮะด้วย อ่า นี่เห็นไหม เรามี delay แล้ว อ่าปิด เปิด อ่าเผื่อเราจะได้แยกเอาไว้โซโล่ประมาณนั้นนะตัวหนึ่งเป็นเปลี่ยน amp อ่าเปลี่ยน amp เป็นเสียงแตก อันนี้เราไปปรับเสียงเอาให้มัน balance กันนะฮะ อันที่สองเราเปิด overdrive เข้าไป อ่าเปิด overdrive เข้าไปปิดเปิดปิด delay แบบนี้นะฮะ ได้เลย เอาไว้โซโล่ อ่าผมใช้ amp ตัวนี้ อ่าไม่อยากใช้ delay ก็ปิด ไม่อยากใช้เสียงแตกก็ปิดที่ B อ่าประมาณนี้นะเหลืออีกตัวหนึ่งอยากจะทำ footswitch ตัว D ให้เป็น เปิดปิดอะไรก็แล้วแต่เราจะเซต มีอะไรอีกอ่ะ เปิด Equalizer ก็ได้เปิดปิด Equalizer ก็ได้ถ้าเราอยากเหมือนกับเป็นตัว boost หรือว่าจะใช้ Octave อะไรเข้ามาประมาณนั้นที่เขามีอยู่นะในในตัวที่ใช้งานที่มีอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเป็น อ่า distortion อีกตัวหนึ่งอ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาใส่ distortion ไปใน channel ที่สี่ อ่า D นะ channel D A B C D ลบมันเก่าออกก่อน อ่ะเพิ่มเข้าไปเช่นเดิมเป็น toggle แล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมมันเซตรายละเอียดเข้าไปได้ใครอยากไปเซตก็ไปเซตนะฮะไปปรับเป็นอะไรก็ได้ตามความต้องการเราแต่ผมจะใช้เป็น distortion แทน อ้าว dis A D C D E dis อยู่ไหนอะ อ่า D R T active นี่นะอ่า แล้วก็ channel ที่สี่ แบบนี้เลย ซี ซี ศูนย์ฮะก็ บวกเข้ามา ซี ซี channel สี่ ศูนย์ data สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะเซฟ ตัวหนึ่งบวก ซี ซี channel ที่สี่ data สองร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าโอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็เรามี distortion เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ นี่ อ่าเราก็ปรับเสียงเอาไว้ตามความต้องการเราที่เราจะเล่น อันนี้คือ distortion อ่าปิด distortion มาเปิด overdrive นี่ ปิด overdrive เปิด distortion อันนี้เปิด delay นี่เปลี่ยนแอม อ่า อ้าวแอมเราสามารถไป เร่งมันได้ ให้มัน balance กัน อ่าก็ประมาณนี้นะสวัสดิ์สวัสดิ์ control นะ อ่าผมไม่เอา delay อ่าจะเปลี่ยนเป็นโซโล่ เปิด delay ด้วย อ่าใช้ amp clean amp clean อ่าปิด delay อ่าเปิด overdrive อ่าปิด overdrive เปิด distortion แทน อ่ะเปิด delay เข้ามา อ่าโอเค น่าจะเห็นภาพนะสำหรับการ control แล้วก็การตั้งค่าก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับมา control Nueral DSP นะฮะเป็น Archetype นะฮะก็ แบบนี้เลยนะฮะตั้งชื่อให้มันตรงกัน แล้วก็เลือกการใช้งานให้มัน ตามความต้องการเราอะว่างั้นเถอะมันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะฮะก็ลองไปเล่นกันดูสำหรับ Chocolate Plus นะฮะ Chocolate Plus ก็สามารถที่จะต่อกับตัวอื่นได้อีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวมันก็มีผมมี BOSS GX ร้อยอีกเดี๋ยวรอบหน้ามาลองต่อกับ BOSS GX ร้อยกัน นี่ยังไม่ได้ทำคลิปของ TANK-G เลย <laughs> เดี๋ยว TANK-G จะเป็นรอบหน้านะสำหรับคนที่รอ TANK-G อยู่ก็รอแล้วกันนะฮะรอบหน้า วันนี้ก็ เอาตามคำถามมาก่อนคำถามวันนี้ก็เล่นกับ plug-in ได้สบาย มีตัวอื่นอีกเยอะแยะที่สามารถทำได้แต่รูปแบบมันจะแตกต่างกันออกไปเนาะโอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ